กลัวแม่จะคิดสั้นไหมั
คร บ
ปลอบใจแม่
ก็ บอกเขาว่าอย่าเพิ่งแบบ คิดสั้นหรือว่าทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ย
มากินข้าวพี่ติ กินข้าวกินข้าวเร็ว
คือ ครอบครัวหรือว่าผมก็ยังเป็นกำลังใจเขาอยู่ถ้าเขา
อย่ามั่ว
พี่ติครับ
ส่งไม่ไหวผมก็
เร็วพี่ติมากินข้าว
บ้านถ้าเขาส่งไหวอะไรเงี้ย
มันกระดึบกระดึบกระดึบ
ก็จะเรียนต่อคือทุกครั้งผมจะถามเขาตลอดว่า
กินข้าวเร็ว
แม่ส่งไหวไหม ถ้าจะส่งไหวผมมาเรียนต่ออะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาไหวแต่พอมาวันนี้แล้วอ่ะเขาอ่ะไม่ได้บอกว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาโทรมาร้องไห้อยู่ผมก็เลยแบบว่าตกใจอะไรเงี้ยตั้งแต่วันนั้นก็เลยกลับ
อ่ะตักข้าวกินเอง ไม่กินนะ
แอะเดี๋ยวก็ร่วง
โอ้ยโอ้
จะอยู่กับเขาดีกว่าเพราะเป็นห่วงว่าเดี๋ยวเขาจะคิดสั้นด้วย
ใช่ ใช่
แต่ละคำของลูกไม่น่าเสีย
กลัวไหมว่าวันนี้
ตาย
พรุ่งนี้เจ้าของ
ยัดเข้าไป
ที่เราคุณป้าเขาจะเอาบ้านไปแล้ว
กลัวครับ
เราได้ไปบอกกับเขาว่าไง
กินเลยค่ะ
ก็ เราก็ไม่รู้ว่าต่อไปเราจะอยู่ได้
ทำอะไรนะเมื่อกี้ทำยังไง
อยู่ได้อาศัยที่เนี้ย
ทำไงกับปู่
เมื่อกี้
ได้
ได้
ทำยังไงกับปู่เมื่อกี้
แค่ไหน
เต้นยั่วปู่ยังไงตะกี้
ก็เลยอยากจะ มาอยากได้ที่ได้บ้านคืนเพราะว่าถ้าเราหมดตรงนี้ไปก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
นี่เด็ เต้นยังไงเต้นยั่วปู่
เอาเอาเอา
เพราะแม่เขาขายของอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่
แอบปู่แอบปู่
แต่ทีนี้ยังพอรู้จักกันบ้าง
แอบปู่เหรอ
ใช่ครับเป็นป้าที่สนิทกันนะครับเขาก็ช่วยที่แบบว่าเขาไม่ได้แบบว่าจะมีกำหนดแต่ว่าเราก็
หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ไปร้องเพลงสุดอมตะอย่างรักนิรันดร์กับคุณไปไพบูลย์เกียรติ
จะไปได้
เราก็พี่อะ
ซื้อประกันรถชั้นหนึ่ง 0% 10 เดือน
เรา ไม่โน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 ไม่ติดจ้าแกะมาให้กินนู้นเอาไป
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมันเพราะมี
ไปที่เร็ว
ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันยังมี
พี่ติครับ
มั่นใจ 100% เราอยากเห็น
เออ
อย่าชนนะฮะ
เฮ้ย เอ๊ แตกแตกนะพี่ตินะ
แตกแตก
แม่จูตีนะ
สีฟ้าไม่ได้กรอบ
ชอบกันได้
เอ๊
ถ้าเจอคูณร้อย
เอ้พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะถอดกันค่ะเร็ว
50
พี่ติกินข้าวก่อนเร็ว
แต่ถ้าวันนี้เป็นแชมป์แล้วยังได้10 20ก็ค่อยๆเดินไปคล้ายๆหอยทาก แชมป์หอยทาก ค่อยๆไป
นี่สาวน้อยตะกร้าหัวเขียว นี่ ส่วนพี่อติหนุ่มน้อย ตะกร้าหัวแดง เล่นอะไรกัน
โอเคพร้อมนะครับเพลงที่จะร้องชื่อ หนุ่มทุ่งกระโจมทองหนุ่มทุ่งกระโจมทองเชิญครับ
เจ็บเท้าเจ็บเท้าพี่ติเจ็บเท้า พี่ติเอาหมวกไหมพี่ติเอาหมวกไหมน้อง
ระวังระวังสำลักสำลัก แอม อุ้ยใครอยู่นี่นะ
กิ
นน้ำกินน้ำก่อนพี่กินน้ำพี่ได้กินน้ำหยุดหยุดหยุดกินน้ำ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 
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เอ๊ะมีหลายใบพี่อาเต เอาไปเก็บแล้ว กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อุ๊ย ปุ่มบอมจมจมจม พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
การร้องเพลงก็คือแค่นั้นจริงๆ
เหมยส้มไหมลูก
สิ่งนี้ที่ไบรท์
เดี๋ยวเหมยตั้ม
เปรี้ยว
ที่แม่เจอ ฉะนั้นก็ รักษาไว้แล้วก็ฝึกฝน
นั่งดีๆนั่งดีๆลูก
มากแค่ไหนถ้าขี้เกียจฝึกฝน
เหมยทำอะไรนะ
เย็นเหรอคะ
พรสวรรค์ไม่สามารถทำงานเองได้ถ้าเราไม่แสวง
ตอนไม่หนูก็กินก่อนข้างข้าวผมเดินไปแลกกระดอกหลังเช้า ตอนไม่หลบขาวมัน ซุ่ม
มัดได้ไหม
ฮะ
มัดได้ไหม
ผมแต่ว่าตอนกลับมาหนูก็กินแล้วแต่หลบยังไม่
ไม่
ไม่เขย่าอย่างนี้นะลูก
มันกลายเป็นยอดรักไป
ตายมันหก
ครับ
แปลกนะ เขาร้องเป็นตัวตนของเขาแล้วมันฟังแล้วมันไม่ได้สะดุดหูเลยว่าร้องเพี้ยนร้องผิด
ลึ่งแต่ละตัวนี่
เนี่ยมันต้องสะบัดไปอย่างนี้
ยุ่งเขาไปเลย
โอ้ยกสดหมดเลยไหมเก่ง
ที่มาร้องเราจะรู้สึก
เอาเก่งมากค่ะ
ร้องเป็นตัว
โอ้จะอมอะไรกินเร็วกินเร็ว
มันจะเพราะไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเราอ่ะ
นับปีผ่านไป ไม่มีข่าวลูกนี้ก็เขาลองเป็นตัวตนเขามองหน้า
ติดแป๊บเดียวอะลูก
มันแซ่บ
มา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 
แล้วอีกลูก
มาบ้านเก็บให้มา
ชาวกลุ่มชาวกลุ่มโคตรเพราะ
นิดเดียว
ตัวชาวตัวชาวเขาหลุดเป็นความเป็น
ใช่ใช่ไม่โดดเลย
แล้วทำไมมาเอาออกให้ อ๋อติดมืออ๋อ